เราจะมาพากันไปดูวันว่างๆของพวกเราสองคนผมกับแอมมี่นะว่าจะทำอะไรนะและนี่นะครับคือ สิ่งที่สองของเราที่เราจะทำวันนี้เราจะเอารถไปซ่อมยางก่อน หมายว่าวันนี้เรามีจุดมุ่งหมายที่มาที่นี่ไม่ใช่เหมือนคราวที่แล้วที่มาแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเราก็มาถึงแล้วร้านนี้
คำเตือนคลิปต่อไปนี้อาจจะมีภาพเสียงเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่มีสติหลอนเพราะดูดม้าเทกัญชา พร้อมแล้วก็ไปดิไอ้สุรัต กดซับให้หน่อยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poomitus Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาพากันไปดูวันว่างๆของพวกเราสองคนผมกับแอมมี่นะว่าจะทำอะไรนะวันนี้ผมไม่ได้ทำงานไงโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่าวันว่างๆของพวกเราสองคนนี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะครับคือไป let's go ภารกิจแรกเราวันนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเราก็ต้องมากินข้าวกันก่อนแต่วันนี้เราไม่กินข้าวครับเรากินบะหมี่ ยืนรออย่างใจจดใจจ่อ ใช่ไหมแอมมี่ หิวไหมหิวใช่ไหมหิวป่ะ อืม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ใช่ไหมแอมมี่
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าต่อไปจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ ไป เจอกัน แล้วเมื่อกี้ก็ลืมบอกเลยนะครับว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆบางพรมสามสิบเก้านะก็อย่าลืมมาแวะกินไก่มีทอดด้วย มาอุดหนุนกันหน่อยมาอุดหนุนกันหน่อย อันนี้ขอโปรโมทนิดนึงบางพรมสามสิบเก้าอ่ะพิมพ์ก็เจอเลยเดี๋ยวก็ก็ขับรถมาก็เจอแม่ผมนั่งขายไก่มีทอดอยู่วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยสาขายทั้งวัน อืม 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 อร่อยจริงนะ มันจริงนะคน อร่อยมาก
ต้องเคี้ยวแบบไม่มีเสียงมันดูไม่มี
อย่างนี้เหรอ
เคี้ยวนะ
อย่างนี้เหรอ
หมู
อย่างนี้เหรอ ไม่เจ็บจับแล้วนะ อย่างนี้เหรอ ไม่จับแล้วนะ ไปที่อื่นต่อเลยนะครับทุกคนไป และนี่นะครับคือ สิ่งที่สองของเราที่เราจะทำวันนี้เราจะเอารถไปซ่อมยางก่อน เนื่องจากยางมันแบน
ล้อหน้าหรือล้อหลัง
ล้อหลังสิจะเดินไปหา ที่ซ่อมรถก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไป มันไม่ได้หมดครับพี่ ยางแตกครับ พี่ขายอะไรครับ โฆษณาฟองน้ำเครื่องดื่มเชฟแห่ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเครื่องดื่มเชฟนะครับอะไรวะอะไรของกูเนี่ย หนึ่งวันของฉัน ได้เสียไปกับการเข็นรถมาแล้ว โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงร้านซ่อมยางของพวกเรา เดี๋ยวเราก็จะให้พี่เขาซ่อมยางให้เราก่อนนะครับ ตอนนี้ ถือว่า เหนื่อยมากไม่ใช่ดูเหงื่อดิ ขอพักเหนื่อยก่อนไปลงไปนอน ลงไปนั่งพักกันดีกว่าไป ไปไป แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันระหว่างรอรถซ่อมอยู่นะนี่ เดี๋ยว เป็นยังไงต่อก็รอติดตามชมดูนะครับ ว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับโอเค โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อไปไหนไปดูกันไป สถานีต่อไปครับนี่เลย เรามากินชาปักษ์ใต้กัน ไปแล้วเข้าไปข้างในกันที่ที่มาวันนี้ก็ไม่ใช่หรอกผมมีบัตรบัตรฟรีอยู่ไง
บัตรคิวเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราจะมานี่นะครับมากินอยู่ที่ร้านนี้เลยชาปักษ์ใต้
ไม่ขายจะคุกเข่าอ้อนวอนแล้ว
จริงๆมาหลายรอบแล้วแต่ว่าร้านปิดอยู่มาวันนี้ร้านเปิดแล้ว นี่ครับเราจะมาใช้บัตรฟรีกันซื้อหนึ่งแก้วจะได้ฟรีหนึ่งแก้วเพราะว่าผมซื้อครบสิบแก้วแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยแล้วกัน ก่อนแล้วแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันระหว่างรอชาปักษ์ใต้เพื่อมากินกันนะครับเราจะมาได้กินฟรีกันแล้วโอ้โหดีใจมากเลยใช้ครบสิบแก้วทีหลังจากที่ใช้มานานมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับหลังจากที่เรากินรสชาติเป็นไงบ้างโอเคแล้วต่อไปต่อจากที่นี่เราจะไปที่ซีคอนบางแคต่อนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะไป let's go
ใครไป อร่อยมากเลยครับทุกคนผ่านไปผ่านมาแถวแถวบางแม่ก็แวะเข้ามากินนะครับ แม่ค้าใจดีด้วยขอให้ เดี๋ยวเราจะพาไป <coughs> พูดมากไข่มุกติดคอ เดี๋ยวเราจะพาไปกันที่อะไรวะไม่ใช่ พาไปเออ
ซีคอนบางนา
บางแค เราจะพาไปซีคอนบางแคต่อนะครับไป let's go โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ซีคอนลืมบอกไปว่าวันนี้เรามีจุดมุ่งหมายที่มาที่นี่ไม่ใช่เหมือนครั้งที่แล้วที่มาแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรครั้งที่แล้วที่เรามาที่นี่ตอนที่เรามาก็จะมาเพื่อแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงมีรุ่นนะ
เป็นกระเทย
สวยจังเลยมีคนมองน่ารักไหมคะ นี่เราก็มากับแอมมี่สองคนเหมือนเดิมวันนี้ ต้องบอกว่าผมมาอยากจะลองมากเลยแบบว่าไอ้พวกไอ้ไมค์แบบที่เป็นไมค์ wireless อะ อยากรู้ว่ามันแบบว่าพอมาใช้แล้วมันจะรู้มันจะดีมันก็ดีกว่าแหละ แต่อยากรู้มันจะดีกว่าขนาดไหนอะ ชื่อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไปกันเลยไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เขาชื่อชื่อร้านร้านอะไรวะร้านอะไรก็ไม่รู้อะเข้าไปดูก่อนแล้วกัน วันนี้ทำอะไรคะ
มาเดินเล่น
เล่นเล่นกับใครอะ
เล่นคนเดียว
เฮ้ยมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
อ่ามายังไงอะ
ขับรถมา
งานไงอย่างเฟี้ยว
มากับผู้ชาย
ใช่เปล่า
มากับแฟนใหม่
เหรอ แล้วเราก็มาถึงแล้วร้านนี้ เราก็จะมาดูไมค์ตัวนี้ อันนี้เป็น wireless ตัวใหม่เหรอครับ
ครับผม
อันนี้ผมสามารถทดลองได้ใช่ไหมครับ
ต่อได้เลยครับพี่แต่มันจะติดหรือเปล่าต้องลองดูไหม
ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่ามันสายสายมันจะเข้าหรือเปล่าเพราะแบบเราไปยืนไกลมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะไปไปดูการทดลองเรากัน สวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบการทดสอบการพูดแบบไม่มีไมค์อันนี้คือแบบไม่มีไมค์นะ ว่าเสียงมันจะเข้ากล้องได้ประมาณไหนนะครับตอนนี้เราอยู่กันห่างกันประมาณผมอะประมาณผมสองคนยืนห่างกันประมาณสี่เมตรป่ะน่าจะใช่เพราะผมสูงสองเมตรไง ตอนนี้ก็เป็นแบบก็จะอันนี้คือไม่ไม่ได้ใส่ไมค์ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะแต่คอยดูอยู่ผมจะมาใส่ไมค์ให้ดูว่าความคมชัดมันจะขนาดไหนนะครับไป ครับตอนนี้คือการที่เราใส่ไมค์เรียบร้อยนะครับความไกลประมาณเท่าเดิมนะครับประมาณสี่เมตรเหมือนเดิมนะครับผมจะลองไปไกลๆมากกว่านี้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหมครับ ได้ยินทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กันที่หน้าร้านนะครับของร้าน Remax นะครับ ฮัลโหลคาดว่ามันจะได้ยินชัดเจนแน่นอนนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยนะครับกับไมค์ wireless ตัวนี้ผมต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันแบบ กระทัดรัดกับการแบบการใช้งานผมดีอะ ผมจะได้เอาไปแบบไปกินเกรียนที่อื่นได้ใช่ไหมเวลาแบบไปแอบถ่ายคนอื่นอะไรเงี้ยกวนตีนคนอื่นแล้วโดนคนอื่นกระทืบอะไรเงี้ยจะได้แบบ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงไง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยผมซื้อมาแล้วผมลองเลยแล้วกันว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่า นี่ผมเจอไปข้างนอกแล้วนะ สวัสดีครับไม่มีอะไรครับไปแล้ว งงกันหมดแล้วสิเจอผมสวัสดีครับบอกได้เลยว่า เฟี้ยวมากๆกับไอเนี้ยกับไมค์ตัวเนี้ย เพราะว่าราคามันก็ ราคามันเท่าไหร่นะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท สามารถใช้ได้ประมาณสี่ชั่วโมงนะอันเนี้ยเมื่อกี้พี่ก็บอกมา แล้วพอชาร์จชาร์จประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็เต็มแล้ว ใช้ใช้สี่ชั่วโมงปกติผมเดินถ่ายนู่นถ่ายนี่ผมก็เดินแค่สองชั่วโมงอะถือว่าคุ้มมากคุ้มมากๆโอเคเดี๋ยวเราคงจะได้ใช้ไมค์นี้ในการประกอบคลิปอื่นๆถัดไปนะครับโอเคไป เราไปดูกันว่าเราไปไหนต่อนะครับวันนี้ที่เรามาซีคอนที่นี่ต้องบอกว่า มีจุดประสงค์หลักๆก็คือมาดูลองไมค์ตัวลองไมค์เนี้ยตอนแรกมาดูเป็นโบย่าคือจะเป็นโบย่าไปประมาณเจอกับ Remax Remax ตัวนี้บอกเลยว่าชอบมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างจะไปซื้อสบู่ต่อผมมาที่นี่จริงๆผมมีเป้าหมายสองอย่างนี้ จะไปซื้อสบู่สบู่ตอนแรกก็ซื้อข้างนอกได้แต่ว่าไหนก็มาแล้วก็จะไปนี่พอดีเขาเรียกว่าอะไรนะตัววัสสันป่ะเออวัสสันเราจะไปวัสสันพอดีไปเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
สวัสดี วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ซีคอนบางนาแฮ่
ไม่เห็นหัวเลย
ถือให้ก็ได้หลังจากที่เราได้ไมค์ใหม่มาเราก็ใช้กันเลยนะครับเป็นไงเหมือนเหมือนเด็กเห่อของใหม่อะใช่ไหม
เออของใหม่มีไม้ด้วยแล้วพี่ภูร้องเพลงให้ฟัง
Hello it's me อะไรวะ
อะไรนะ วัดสันเราต้องเอาตลับเมตรไปด้วยเราจะไปวัดกัน
ทุกคนช่วยขำให้กับน้องแอมมี่นะครับขอบคุณมากครับทุกคน <laughs> สวัสดีครับมายืนนานแล้วเป็นไงบ้างครับอาการ ดูแห้งๆนะครับ ทำเฮ้ยอย่าไปจับของเขาเดี๋ยวพูด ไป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 เร็วไปไปไป อย่ายืนคุย เนี่ยมาพอแบบพอไม่พอแบบไม่คุยด้วยหน่อยก็ไปคุยคนอื่น มันใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันว่างๆของผมกับแอมมี่นะครับก็จะแบบว่าอย่างที่เห็นนะครับก็ทำอะไรกันบ้าง เฮ้ยอะไรอ่ะ
นอกแล้ว
อ๋อไปไปทางอื่นไปทางอื่นทางอื่น ต้องให้ทำไมเนี่ยเครื่องแค่นี้เอง จะเป็นหนึ่งวันที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับ
ไม่เห็นหัวเลย
ในห้างตัวสูงหน่อย อึด อึด เฮ้ยสูงจังเลยสูงได้ไงวะ อ๋อเหยียบข้างล่าง <laughs> ตอนนี้เราถึงวัดสันกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลย จริงๆก็สปอนเซอร์ก็ไม่ได้เข้านะครับเราก็แค่มาซื้อเฉยๆไม่มีอะไรมากถ้าใครเห็นอันนี้เราแชร์ไปให้สปอนเซอร์เขาก็จะดีใจมากนะครับ
ให้ฟังตอนนั้นน่ะเราไปดูหนังใช่ไหมเราไปดูหนังในคลิปนึงเออมีลุงมีป้ากับลุงคนนึงลุงอ่ะกำลัง กำลัง
อะไรอะไร
กำลังกำลังตัดต้นกล้วยอยู่นะทุกคนแล้วแล้วมีป้าคนนึงว่า ทำอะไรแบบพูดเป็นภาษาอีสานคุยกัน เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังมานั่นอ๋อเบิ่ง YouTube เขาบอกว่าเบิ่งแล้วให้ให้ซับตะไคร้ลุงลุงคนนั้นก็ก็ก็ดู YouTube เสร็จวางโทรศัพท์ปุ๊บ สับตะไคร้ อ้าวลุงเจ้าเฮ็ดหยังนั่นเขาบอกว่า ดูเสร็จให้สับตะไคร้เลยโคตรฮาลุงก็สับตะไคร้จริงๆ
แป๊บนึงเขาโดนพนักงานไล่แล้ว เราโดนกระทืบ
ใช่โดนคนเดียว
นี่ไง สบู่สบู่รักสบู่รักสุดคุ้ม อุ้ยคนขาวๆอย่างเขาต้องใช้อันนี้
หรือ
ใช่ไบ brightening
นี่เหรอ whitening เอานี่เห รอ
bright bright สปอนเซอร์สบู่รักผ่านไปผ่านมาก็
เราจะเอาภาษา
เข้ามาด้วยครับ
ไป
Brightening Essence
ไปเถอะ
ไปไปเราไปจ่ายตังค์กันเลยนะครับโอเคพวกเราแล้วเราก็ได้ของที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปกันเลยนะครับ นอกจากสบู่แล้วเราก็ได้ตัวอะไรเนี่ย เป็น สารสกัดว่านหางจระเข้นะครับสปอนเซอร์ไม่เข้านะครับ เราไปซื้อมาเพราะว่ามันลดราคาเฉยเราก็เลยซื้อมาเขาบอกว่าช่วยในเรื่องแผลเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะหล่อแล้วทุกคน <laughs> หยอกหยอกหยอกครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะช่วยสนับสนุนก็ สนับสนุนพวกเราได้นะครับติดต่อพวกเรามาได้เลยผมพร้อมจะให้ทุกคนติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับนี่อะโลเวราเจล มันมันมีเขียนภาษาไทยอยู่
เฮ้ยเราซื้อทำไม
ไหนอะ นี่ยังหาของลดราคาเลยให้ไปซื้อทองทองลดราคาแล้วก็เป็นวิถีคนบ้านๆอย่างผมนะครับ ใช่แล้ววิถีบ้านๆของเรา เฮ้ยแต่ว่าไปตอนตอนตอนนั้นเราก็ใส่ชุดนี้ทำไปทำคลิปนี่หว่าเนาะ ชุดนี้เลยชุดนี้เลย
เบื่อแล้วส้มตำอยากรับประทานส้นตีนคงคืนชีวี
วันนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ นั่นแหละ ถ้าคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมรับชมนะว่าเราเรียน โอเคครับอย่าลืมนะครับ subscribe แฮ่ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรก็รอชมกันอีกทีนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีสวีดัสทุกคนนะครับ บ๊ายบาย พี่ครับบ๊ายบายหน่อยครับ พี่ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ